กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องเกิดเป็นประเด็นพูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาอีกแล้วพี่น้อง หลังจากที่มีในส่วนของเกี่ยวกับประเด็นการฟ้องกันนั่นแหละพี่น้อง แล้วในส่วนของทางชาวเน็ตก็เป็นห่วงเรื่องนี้ทันทีนะพี่น้องเนาะ ในส่วนของจากที่ทางเพจเพิ่นได้เอามาโพสต์แล้วก็มีคอมเมนต์ เอฟ ซี เข้ามาเป็นห่วงเรื่องนี้ว่ากลัวใจอ่อนย่านทางผู้ใหญ่บ้านนี่ใจอ่อนอีกเด้ประมาณนี้พี่น้อง จากที่ทางเพจเนาะพี่น้องเนาะของทางเพจนิกกี้ขยี้ข่าวเพิ่นก็ได้โพสต์เรื่องนี้ว่าคดีห้าล้านนัดฟังสิบเก้าสิงหาเท่าที่ทราบไม่ไกล่เกลี่ยไม่ยอมความพร้อมสู้สุด แล้วก็ในส่วนของทางเพจบักเปียกซีเฮดเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้โพสต์แล้วก็พูดถึงเรื่องนี้เช่นกันจากที่ทางชาวเน็ตเป็นห่วงกันนั่นแหละพี่น้องทางเพจก็ได้แชร์โพสต์ของทางทนายเนาะพี่น้องเนาะแล้วเพิ่นก็บอกว่าทนายอะชัดเจนลูกความทนายจะใจอ่อนหรือเปล่าเขาให้ลูกมาอยู่ด้วยสามวันนะนั่นล่ะพี่น้องก็เลยมีในส่วนของคอมเมนต์จากทาง เอฟ ซี เป็นห่วงเรื่องนี้ทันทีพี่น้องบางคอมเมนต์ก็ว่าถ้าบิ๊กใจอ่อนเห็นแก่ลูกแยกแยะไม่ออกว่าความรักลูก เอฟ ซี ก็เข้าใจแล้วจะปล่อยให้เขาฝ่ายนั้นทำร้ายจิตใจด้วยความสะใจขนาดนั้นก็แล้วแต่จะเห็นสมควรเถิดว่าซั่นว่าบางคอมเมนต์ก็ว่าผู้ใหญ่บ้านน่าสิแยกแยะได้คงไม่ใจอ่อนหรอกภาวนาอย่าใจอ่อนนะดูจากการกระทำที่เขาทำแต่ละอย่างให้เวรกรรมทำงานต่อนะสงสารบางคอมเมนต์เพิ่นก็บอกว่าถึงว่าทำไมให้ลูกมาตั้งสามวันเพราะแบบนี้นี่เองเสียงจาก เอฟ ซี ห้ามใจอ่อนดับมั่นให้ เอฟ ซี หน่อยเด้อปาดคอมเมนต์พี่น้องหลายคนหลายท่านเข้ามาเป็นห่วงเรื่องนี้ว่าคิดว่าทางผู้ใหญ่บ้านจะใจอ่อนเรื่องดังกล่าวนะพี่น้องเนาะบางคอมเมนต์เพิ่นก็บอกว่าคิดว่าบ่ใจอ่อนนะตอนนี้เรื่องลูกต่างหากเรื่องคดีก็คือดำเนินต่อไปอาจจะด้วยที่ผ่านมาเจอเรื่องลูกมาหนักจนชินชาแล้วเราเคยเป็นว่าซั่นว่าท่านนี้เพิ่นก็บอกว่าถ้าเป็นข่อยจ้างก็บ่ใจอ่อนเด้อเฮ็ดเป็นตาซังใส่ปานนี้ว่าซั่นว่าบางท่านก็บอกว่าถ้าคิดว่าใจอ่อนเขาคงไม่กล้าฟ้องศาลคนประเภทนี้ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาว่าซั่นว่าพี่น้องบางคอมเมนต์เพิ่นก็บอกว่าถ้าใจอ่อน เอฟ ซี จะหายหมดแน่คนเขาปกป้องทั้งประเทศอะว่าซั่นว่าท่านนี้ก็เลยว่าข่อยนี่ละคนนึงสิหายไปว่าซั่นว่าพี่น้องบางท่านก็ว่าไม่ว่าอะไรก็ตาม ถ้าถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาลแล้ว มันคักคักโลดตัวเนาะเจ้าว่าบ่เป็นข่อยนี่สิทำทุกวิธีทางจนได้ฮอดได้ลูกมาเลี้ยงพุ่นละว่าซั่นว่า บางท่านก็บอกว่าติดตามทางผู้ใหญ่บ้านมาจังใดก็สิติดตามต่อไปคือเก่าถึงจะใจอ่อนหรือเขาจะเห็นแก่ลูกมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าไม่น่าจะใจอ่อนนะ โจทย์ไปเกาหลีหรือเปล่าสิบเก้าอ่ะรอดูว่าซั่นว่า บางคอมเมนต์ก็บอกว่าถ้าสิใจอ่อนก็คิดพ้อมือที่เขาทำลายเด้อสิบ่ได้ใจอ่อนว่าซั่นว่าพี่น้อง หลายคนหลายคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็บอกว่าแอบหวั่นจัง แต่ก็ยังรอลุ้น แต่ใจก็ไม่อยากให้ใจอ่อนนะ อยากให้ดับมั่นบ้าง ถ้าขืนใจอ่อนแบบนี้เขาก็จะกระทำแบบนี้กับตัวเองร่ำไปว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องในส่วนของคอมเมนต์ เอฟ ซี ทางบอสบิ๊กเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกะย่านเรื่องนี้ล่ะพี่น้องบอกว่ากลัวทางบอสบิ๊กจะใจอ่อนเรื่องนี้ ว่าในส่วนของเห็นหน้าลูกแล้วย่านใจอ่อนประมาณนี้พี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี เพิ่นก็บอกว่ากะย่านเรื่องนี้อยู่เด้เพราะว่าคนของเราก็เป็นคนดีมีจิตเมตตาซะด้วยสิว่าซั่นว่าย่านแม่นใจอ่อนอยู่เด้อว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าไม่หรอกผู้ใหญ่บ้านแกไม่ยอมหรอก แกต้องเอา เอฟ ซี แกอยู่แล้วเชื่อสิ ถ้าแกใจอ่อน รับรอง เอฟ ซี งอนเยอะมากเลยละว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องเรื่องดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี เพิ่นกะหวั่นใจเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะกลัวว่าจะใจอ่อนในส่วนของเรื่องคดีความนั่นเองพี่น้อง แต่ในส่วนของทางด้านเพจคุณนิกกี้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกะได้โพสต์แล้วก็บอกว่าเท่าที่ทราบก็คือบ่ไกล่เกลี่ยแล้วก็บ่ยอมความพร้อมสู้สุดๆว่าซั่นว่านั่นล่ะพี่น้องก็เลยเป็นในส่วนของเรื่องประเด็นดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะส่วนพี่น้องคิดเห็นกันยังไงในเรื่องนี้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจดวงได้เด้อเดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เดี๋ยวเจดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจดวงไว้แน่เด้อสวัสดีจ้า